ตื่นแล้วครับผมทุกคนต้องโฟกัสไหมเนี่ยวันนี้ก็เป็นวันปกตินะครับแล้วก็ทั่วไปเหมือนทุกๆวันพูดแบบไม่มีสคริปต์เลยมันเป็นครั้งแรกเลยจากใจเลยแบบว่ามาถ่ายตามติดชีวิตตัวเองแล้วก็เอ้ยคลิปแบบนี้มันจะมีคนดูหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้นะรู้สึกว่าอยากทำจะได้บันทึกเรื่องราวของตัวเองในทุกวันด้วยวันนี้ผมก็ตื่นมาก็เริ่มต้นจากการทำงานนะครับผมก็เหมือนเดิมนะเดี๋ยวจะให้ดูนี่ก็คือโต๊ะทำงานนะนี่คือโต๊ะทำงานตื่นเช้ามาก็จะทำงานกับที่ตัวเองได้รับมอบหมายต่อวันไว้ว่าทำอะไรบ้าง มีทีวีด้วย เวลาแบบเบื่อๆก็เปิดทีวีหรือเปิดเพลงให้มีเสียงครับเวลาทำงานจะได้แบบไม่เงียบเหงา นะครับท่านผู้ชมก็นี่แหละฮะทุกวันผมก็จะเริ่มต้นแบบนี้แล้วก็วันนี้ตื่นสายเพราะว่าเมื่อคืนทำงานดึกนิดหน่อยแล้วก็ดูหนังต่ออีกนิดหน่อยเดี๋ยวจะไปดูในทุกๆวันว่าเป็นยังไงอีกสมาชิกหนึ่งนี่นะครับในทุกๆวันก็แม่ครัวส่วนตัวนะก็จะตื่นมาทำกับข้าวชงกาแฟให้ผมกินนะครับจะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายนะก็ทำกับข้าวกินเองด้วยรู้สึกอร่อยด้วยนะครับผมเออวันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
เอาเนื้อ
ผัดกะเพราเนื้อนะครับโอ้โห ผมชอบทานเนื้อมากครับผมรู้ใจไงก็เลยผัดกะเพราเนื้อให้ผมกินอันนี้ทำอะไรก่อนเนี่ย
ทอดไข่
ทอดไข่ก่อนเหรอว้าวไข่สวยน่ากินจังเลยดูสิเพื่อนๆกลมเด็กเลยอันนี้เป็นไข่อะไรครับเนี่ยมันมีอะไรดำๆตรงไข่ด้วยเนี่ย เนื้อเนื้อวัวนี่ก็ซื้อจากตลาดบ้านลุ่มนะฮะดูสิไข่ดาวน่ากินใช่นี่กาแฟแฟนผมชงเองครับผมคือผมเป็นคนที่ติดกาแฟแล้วผมก็เชื่อว่าหลายคนนะครับที่ทำงานกราฟิกวิดีโอเนี่ยต้องทานกาแฟเนาะต้องทานกาแฟ ชงเองซื้อน้ำแข็งมาจากเซเว่นครั้งเดียวแล้วก็ใช้แก้วเนี้ยแก้วเดียวตลอดเลยประหยัดไหมยุคลุงตู่นะ
เอ้า
นี่ถ่ายไปแล้วฟองเนี่ยมันยังทอดอีกอะ
เพราะว่าอยากกินไข่ดาว
อยากกินไข่ดาวไข่ดาวนี่คือไข่ไม่สดนะเพราะว่าดาวต้องเอาไปผ่อนแฮ่เป็นไงล่ะตลกไปเลยน่าทานมากเลยแล้วครกมาทำอะไร
ใส่พริก
ใส่พริกอ้าวอันนี้คือข้าวของผมนะครับจะบอกเลยว่าไม่ได้เมคนะคือกับข้าวผมเนี่ยแฟนจะทำให้กินแบบน่าทานทุกๆวันเลยครับผมพริกได้ลงไปแล้วครับผมทุกคนว้าวพริกผมแล้วหอมเตะจมูกไปเลยเนื้อลงแล้ว ว้าวผมว้าวว้าวว้าวโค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 เคเนี่ยซื้อมาจากตลาดบันลุ่มเนาะว้าว หนึ่งขั้นตอนการใส่ถั่วนะครับอย่างที่คนเถียงกันมาเยอะมากเลยนะครับว่าทำไมกะเพราต้องใส่ถั่วฝักยาวไปดูในตำราโบราณแล้วใส่ได้นะครับผม ว้าวสุดยอดน่ากินมากเลยครับผมนี่นะครับนี่คือสิ่งที่ผมกินในทุกๆวันนะครับไม่เชื่อเดี๋ยวจะถ่าย vlog ให้ดูเกือบทุกวันเลยกินข้าวแล้วเป็นอย่างนี้ทุกวันเลยก็คือกับข้าวผมเนี่ยจะหรูหราเวอร์วังอลังการเลยนะครับแต่กับข้าวแฟนผมเนี่ยจะแบบธรรมดามากกับข้าวแบบบ้านนอกมากอะแบบว่าไข่ดาวฟองเดียวหรือแบบบางทีเขากินแค่น้ำพริกเองนะแฟนผมเป็นคนที่แบบกินง่ายแต่กับข้าวผมเนี่ยต้องเวอร์ทุกวันครับ อร่อยไหม ไม่ใช่ว่าถ่ายคลิปแล้วมาทำกับข้าวให้ดูดีนะแฟนผมทำแบบนี้ให้กินจริงๆทุกวันเลยนะ อืม ทำช่องนี้ก็ดีนะถ้าแม่กดติดตามเนี่ยจะเห็นว่าลูกสะใภ้น่ารักขนาดไหน มีทั้งความหวานแล้วก็ความเผ็ด อืมไส้กรอก หลังจากกินข้าวกินอะไรเสร็จแล้วก็วันนี้ก็จะไปถ่ายคลิปในช่อง Gooba Family เป็นอีกหนึ่งช่องของผมนะครับที่ถ่ายร่วมกับเพื่อนๆนะส่วนช่องนี้ก็เป็นช่องที่ถ่ายแยกออกมาและวันนี้เรากำลังจะไปถ่ายเพลงความเชื่อในคลิปสัมภาษณ์ของเพื่อนเต้นะเป็นคลิปยังไงอย่าลืมไปกดดูได้ที่คลิปที่นี้นะครับไปกดลิงก์ดูไปดูได้โอเคเดี๋ยวเราไปกัน ตอนนี้ก็กำลังมาถ่ายคลิปเบื้องหลัง เอ็ม วี เพลง Gooba Family นะครับนี่ กำลังตั้งกองกันอยู่เป็นไงเดี๋ยวไปดูกันครับ พร้อมมั้ง
อ๋อวงเป็นวงดนตรีคนพิการทางสายตาแล้วใช่ไหมสนุกดีครับเสียอย่างเดียวตาบอดทุกวงทั้งวงเล่นดีหมดแต่ตาบอดใช่
ทำไมทำไมทำไมเขาถึงตาบอดกันเขาไปทำอะไรกันมา
กุ้งยิงตาป่ะไม่รู้นะตากุ้งยิงอะไรอย่างนั้นเนี่ยใส่ปิดไงตามันออกไงสัมภาษณ์คนต่อไปก็ได้พี่ผมสัมภาษณ์นักดนตรีดีกว่า
ก็มาเล่นกีตาร์ครับเอ้ยกล้องเอากล้องอยู่ไหนเอาอยู่นี่มาเล่นกีตาร์มาเล่นกีตาร์ให้กับคุณเต้ครับ
รู้สึกไงบ้างครับวันนี้
ร้อน
รู้สึกเหรอ
ความรู้สึกวันนี้นะครับ รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ตื่นเต้นบวกกับบรรยากาศที่มันมันสวยนะครับ เป็นทะเลระยอง แล้วก็มีเพื่อนๆก็มาร่วมเป็นวงดนตรี เพื่อให้คุณเต้จุฑาเทพ นะครับ แล้วก็ให้เขาได้โชว์ในสิ่งที่เขาสามารถจะทำได้นะครับ เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการโชว์ของเขาเรารู้สึกดีใจครับ
ผมว่าออกมาน่าจะโอเคกับทางผู้ชมน่าจะชื่นชอบนำคลิปผมไปที่เป็นแรงผลักดันประมาณว่าก้าวเดินหน้าต่อไปได้ แต่แต่วันนี้เอฟเฟกต์อาจจะมีแค่ไฟเรามาช้าไปใช่ไหมฮะก็เลยอาจจะได้แบบไม่เต็มร้อยสักเท่าไหร่ เพราะว่าเนื่องจากแสงใกล้หมดแล้ว แต่เราก็ออกมาก็น่าจะเป็นที่ประทับใจของผู้คนและผู้ชมทุกคนนะครับผมขอบคุณมากครับ
อ๋อได้ได้ได้ แต่เพลงนี้จบกลับเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พวกเราคือครอบครัว Gooba Family ครับ เจอกันได้นะครับใน YouTube ลองเข้าไปพิมพ์ search ดู แล้วจะรู้ว่าพวกเราแสดงอะไรให้ท่านดู ให้ท่านชื่นใจ พวกเราจะอยู่อย่างนี้ตลอดไป เพราะเราคือ Gooba Family Family ที่เราดูที่เราชมที่เรารัก ที่อยากให้ท่านได้เห็นว่าเรานั้นเป็นคนอย่างไร เราจะรักกันขนาดไหน เราจะมีกันในทุกวัน อยากจะได้ดูได้ชม
ของจริงว่ะ
นะ ได้ชม เรามีพี่เผาคอยดูแลกำกับ เรามีน้องอาร์มคอยปล่อยมุกตลอด เรามีพี่เอที่คอยเป็นมือกลอง เรามีพี่เต้เป็นมือเบสและก็มีอาจารย์ตุ้ยเป็นมือกีตาร์ส่วนผมนั้นเป็นนักร้องบ้าบ้าบอบอและมีอีกหลายคนที่ท่านยังไม่เจอยังมีน้องเจมยังมีใครอีกหลายคนที่อยากให้ฉันได้ชมและได้รู้จักกับเราเพราะพวกเราคือ Gooba Family
นี่นะครับหนึ่งวันของผมกับช่องเผ่าอันยอง หรือทรงเผ่านั่นเอง ขอบคุณที่รับดูจนจบนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ขอตัวไปนอนก่อนนะครับหนึ่งวันของผมวันนี้ ว้า